สวัสดีทุกคนเลยนะ คือวันนี้อะคือแบบ เข้าด่านด่านมิสซิตี้อะคือแบบไม่ได้เล่นมานานแล้วไงก็เลยอยากเล่นอะเข้าใจไหม วันนี้ก็คืออยากเล่นมากคือ ก็คือตอนเนี้ยคืออยากแต่งตัว แต่งตัวมากเว้ย วันเนี้ยกูจะกลายเป็นนางเสือดาวเว้ย
นางเสือดาว
สวยสาวเซ็กสเปคของชาย ตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวๆหุ่นเฟี้ยวเหมือนนางแบบมีตาซ้ายซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็ก ใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนสอกตอกเล็ก ให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว
ฉันจะเข้าไปโรงเรียนเพื่อฉันจะไปแอวผู้ชายในโรงเรียน เนี่ยส่งฉันยังไงก็ต้องได้ผัว ฉันเป็นงู <laughs> ฉันเป็นงู ฉันเป็นงูนะเดี๋ยวฉันฉกเธอ เฮ้ยตามตรงนะ กูอยากแต่งตัวเป็นนางเสือดาวอ่ะก็เคยไหมเหมือนกับ ใครบางคนอ่ะที่แบบไม่รู้สิคล้ายๆอ่ะมันฉันรู้จัก มันฉันรู้จักกันเนาะ เฮ้ยเขาด่าอะไรกันอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันแต่งตัวดีๆดีกว่าจะได้สวยเหมือนคนอื่นเขา ฉันได้สวยเหมือนคนอื่นเขานะคะ อ่ะฉันสวยสวยแล้วเว้ย อุ้ยห้องนี้ไง เจอแล้วเจอแล้ว เข้าไปกันค่ะขอเข้าหน่อยนะคะอุ้ย ผีเหรอ <laughs> อุ้ยเข้าใครเนี่ยผีเหรอหนูเราต้องหยิบสมุดก่อนใช่ไหมขอบคุณค่ะ อ่ะเป็นเด็กตั้งใจเด็กก็ต้องเรียนตรงนี้นะคะแล้วจะตั้งตรงตรงโต๊ะสีชมพูแล้วก็จะเรียนกันจ้า เขียนอะไรอ่ะ <laughs> แขนกูสั้นอยู่ตั้งหากมึงเขียนอะไรอ่ะมึงเห็นไหม <laughs> มึงเขียนกูเขียนอะไรอ่ะ <laughs> เขียนอะไรอยู่ ปุ๊บปุ๊บเขียนเขียนเขียนไม่ไม่มีอะไรเขียนอะไรเขียนเลยดอก เอาไม่มีใครมาเรียนหรอ อีดอกไม่มีใครมาเรียนค่ะ อ่ะไม่มีใครมาเรียนกับดิฉันเลย เขาโดดเรียนอ่ะเดี๋ยวกูจะไปฟ้องครูแบบเป็นครูอ่ะ แบบเรียนเป็นครู นอนนักเรียนนักเรียนทุกคนนะคะ <laughs> ป่วนไหม ยังไงเดียว แล้วตอนนี้ก็คือมีเพื่อนมาแล้วนะคะก็เป็นคนที่น่ารักมากนะคะ เป็นเด็กเรียนเด็กเนินนะคะ แต่ฉันก็จะไปแอบผู้ชายเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็คือเราต้องอ่านหนังสืออะไรอย่างนั้น แล้วก็อ่านหนังสือด้วยทุกคนใช่ไหม ไม่มีใครเรียนกับเราเลยอะ ไม่ได้แล้วป้า เดี๋ยวก็ต้องถือสมุดไปด้วยขโมยแม่งเลยดอก ไม่ใครมาเลยอะ แม่ง แบบออกจากโรงเรียนแล้ว เนี่ยเขาไปทำอะไรไม่รู้ว่าไม่เข้าเรียนกันเลยพวกเนี้ย ด้วยจ้า ไปไปออกจากโรงเรียนแล้ว โรงเรียนแล้วก็ถือสมุดไปให้ใครก็ไม่รู้นะคะ เห็นไหมทุกคนแบบ ยอดกันมากเลยอยากรู้ว่ากูจะทีมแล้วเป็นยังไง โอเคแม่ เฮ้ยผีเสื้อ อุ้ย นี่ตอนนี้กูเสื้อ โอ้ย ก็แค่นี้แหละก็เป็นการจบคลิปสำหรับเกม มีซิตี้เนาะก็ถือว่าสนุกในพอใช้ได้เลยนะ โอเคเนาะก็จบกันแค่นี้กับพร้อมไอติมเนาะ บ๊ายบายจ้าและทุกคนอย่าเป็นสลิมนะไม่เอาเด้อ